และแล้วก็ถึงวันที่แม่มดนั้นได้รับการ buff แล้วก็มี candy วิเศษ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง เรียกได้ว่าเป็นวันที่คุกกี้แม่มดนั้นกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มาดูการอัปเดตรอบนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันทั้งคุกกี้รัน Kingdom แล้วก็คุกกี้รัน OvenBreak ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอนผมก็เติมกับร้านนี้ด้วยนะครับผม patch แม่มดนี่ผมก็อุดหนุนร้านนี้ไปเยอะเลย <laughs> นะครับถ้าใครสนใจร้านนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว สามารถทักไปสอบถามราคาแพ็กเกจได้เลยครับนี่นะครับ patch นี้เนี่ยมีโหผมดูคร่าวๆแล้วมีการอัปเดตหลายอย่างเลยนะครับหลายอย่างเลยอ่ามาดูกันอย่างแรกเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของแม่มดนะแม่มดปรับใหม่เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดกัน ก็จะมีเพิ่มคุกกี้แม่มดในโหมด Battle Run นะครับอ่าเรียบร้อยแล้ว ว้าวแล้วก็มีปรับรายละเอียดยิบย่อยในโหมดนี้นะครับ เช่นนั่นนี่นู่นอันนี้มาอ่านในเกมได้ แล้วก็มีสุ่ม skin เซตเดิมเอามาขายใหม่ก็คือเซตสงกรานต์นะครับ พวกรถส้มอะไรพวกนั้นเซตนั้นผมมีหมดแล้วนะครับ ไม่ได้สุ่มไม่ได้แอมลูกบาศก์ผมหรอกถึงแม้ ลูกบาศก์ผมจะเยอะนะครับ ช่วงนี้จากการเติมเพราะผมเติมกับร้านคุกกี้แลนด์ไปเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนครั้งชมโฆษณาโอเค อันนี้ข้ามไป แก้ไข bug และปรับสมดุลเกมนะครับคุกกี้แม่มด เพิ่มพลังชีวิตนะ เอ้ยเพิ่มไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้เพิ่มมาผมจำได้ว่าของเดิมน่าจะร้อยแปดสิบมั้งประมาณนี้นะครับ เพิ่มมาเป็นตอนนี้เป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างอีกเนี่ยนอลดเวลา cool time การลอยไปข้างหน้ากำหนด cool time การสร้างวงแหวน เพิ่มความเร็วในการลอยไปข้างหน้าลดพลังชีวิตที่ฟื้นฟูด้วยแขนขนาดยักษ์อืมก็คือวิ่งอึดน้อยลง มันก็ไม่เชิงอึดน้อยลงนะ มันเพิ่มเลือดต้นมากขึ้น แต่ลดเลือดตอนฟื้นฟูอะไรพวกนั้นนะครับ ลดจำนวนสูงสุดของเยลลี่ที่ผลิตโดยวงแหวนเวทมนต์เพิ่มคะแนนเยลลี่ dark magic โอเค ยกเลิกเอฟเฟกต์ความมืดรอบๆคุกกี้ อ๋อ ไอ้น่าจะเป็นออร่าที่ตอนแรกผมบ่นๆว่ามันมองยากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดีนะ Dark Choco โอ้ Dark Choc ปรับด้วยนะครับ Dark Choc เนี่ยเดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงแล้วกันสัตว์เลี้ยงของมันก็ปรับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเพชรนักธนู อ๋อ อันนี้ไม่ได้ปรับแต้มนะ มันปรับให้มันไม่ bug เฉยๆ โอเค หมดแล้วนะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ย ดูคร่าวๆก่อนกิจกรรมลูกอันนี้ของเดิมที่ผมเติมจนจะครบโควต้านะครับช่วงนี้เติมเยอะเพราะว่าตั้งแต่รู้จักร้านคุกกี้แลนด์ก็เติมเยอะเลยเพราะว่าแพ็คมันถูกนะครับ ถูกกว่าเติมเองเยอะเลย เออนี่เช็คชื่อไม่มีอะไรนะ เออผมเห็นโหมด Story Run นะครับ มาพูดถึงแผ่นนี้กันก่อนแล้วกัน แผ่นนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูของคุกกี้แม่มดนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกับดวงตานะ นี่นี่นี่อ่า แล้วก็แม่มดก็จะเพิ่ม candy พิเศษแล้วนี่นะครับผมยังไม่ได้ตีเลย ซึ่งถามว่าถ้าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ย เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ candy พิเศษเนี่ย เอาอย่างแรกก่อนสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะปลดล็อกได้จากโหมดนี้นะครับเนี่ยปลดล็อกจากโหมดนี้ได้นะครับ มีไหมเนี่ย เออไม่แน่ใจนะ เออมีมีมีนี่ เมื่อเราทำ mission ครบจน ยี่สิบ อันนะครับ เราจะปลดล็อกสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็ได้คุกกี้ฟรีหนึ่งอันนะ ใครที่ยังไม่มีเนี่ย สามารถมาเล่นจากโหมด Story Run ได้นะครับ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูก่อนนะครับ แล้วก็วัตถุดิบ candy เนี่ย สามารถหาฟรีได้หนึ่งครั้งชูๆแบบง่ายๆเลยนะครับ จากโหมดนี้นะ ถามว่านอกจากนั้นไม่แน่ใจว่าหาจากไหนได้บ้าง ใครรู้ก็คอมเมนต์เสริมข้อมูลได้เดี๋ยวผมจะไปพูดแก้ในคลิปรีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าที่ผมดูเนี่ย ก็จะเป็นจาก Story Run หมดเลยนะครับ ก็คืออ่ะอันนึงคือ Clear Stage สามเราก็สามารถแลกวัตถุดิบเกรด A ได้วัตถุดิบเกรด A เนี่ยก็คือสามารถนำไปนี่ได้นะครับนำไป craft อันนี้ได้นี่นี่นี่ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเป็นใช้วิธีการบัตรเครดิตเรา <laughs> ผมเห็นแล้วนะครับ รอบนี้มีแพ็คอัปเดตเยอะนะครับ มีพวกนี้เอ้ยนี่คุ้มนะนะครับ แต่แน่น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ถ้าเติมกับร้านก็น่าจะถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยผมเห็นแพ็คนี้ แพ็คนี้คุ้มมากนะครับสามร้อยสี่สิบเก้า บาทราคาในเกมได้ หมื่นสองพัน ปกติพวกแพ็คสามสิบเก้ามันจะได้หมื่นเพชร แล้วก็ได้ skin เยลลี่ อันนี้คือแบบว่าเน้นแต่เพชรเลยนะ โคตรคุ้มโคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวผมก็คงกะเติมเต็มสามโควต้าแหละนะ <laughs> แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว นอกนั้นเนี่ยพวกไออะไรนะ มันมีแพ็คก่อนหน้านี้ผมก็เติมไปหมดแล้ว แล้วก็นี่นี่นี่ มีแพ็ค แล้วก็นอกจากการเล่นจากโหมดใหม่นะครับผม candy พิเศษเนี่ยซื้อเอาก็ได้นะครับ เออ คือถ้าคุณกะแบบว่ากะแบบว่ายังไงคุณกะเลเวลห้าจากการซื้อเต็มอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องไปเล่นโหมดนั้นก็ได้นะ เพราะว่าเล่นโหมดนั้นมันได้หนึ่งครั้งก็จริง แต่สมมุติถ้าคุณเล่นหนึ่งครั้งเนี่ย คุณซื้อแพ็คสี่อันก็ติดที่เลเวลสี่อยู่ดี แล้วก็สี่ไปห้ามันต้องใช้วัตถุดิบสองอัน ก็จะเหนื่อยในการหาวัตถุดิบหน่อย คือผมกะว่าเออกูซื้อหมดแน่นะ <laughs> น่าจะจัดเต็มโควต้า แล้วก็สัตว์เลี้ยงมีในนี้นะครับ แต่สัตว์เลี้ยงเอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าเราอาจจะเล่นปลดล็อกในโหมดนั้นเพื่อ save เงินหน่อยก็ได้เดี๋ยวผมไปลองเล่นโหมดนั้นก่อนว่าใช้เวลาเล่นไหมถ้ามันเล่นนานแบบนานมากหรือยากมากผมก็จะซื้อเอาอ่ะเดี๋ยวผมขอไปลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวไปเติมกับร้าน Cookie Land Shop แป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้ผมก็ใช้เวลาแวะไปเล่น Story Run มา คลิปนี้ก็จะลงช้าหน่อยเพราะว่าผมอยากรู้ว่าเออเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลามานานมากน้อยขนาดไหนนะครับ Story Run เนี่ยเมื่อกี้ผมใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เล่นแบบขำๆเลยนะหมายถึงว่าเล่นไปทำงานไปกินข้าวไปเล่นเกมอื่นไปสลับไปก็ได้มา สิบแปด ด่านนะครับ เล่นอีกด่านหนึ่งสองด่านเนี่ยก็ผ่านแล้ว ฉะนั้นผมมองว่าเฮ้ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยปลดล็อกไม่ยากนะครับ เล่นผมว่าถ้าเล่นแบบจริงจังเลยนะ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะผ่านได้นะครับ แต่คือผมตัวครบอะไรไงพวกนี้ไงนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะปลดล็อกสัตว์เลี้ยงมี point อะไรไว้เยอะแล้วก็โหมดนี้เล่นฟรีได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับผมนะผม test เองกับตัวเลย ผมว่าอย่างมากก็ชั่วโมงนึงแหละเออผมก็นี่แหละ แล้วก็ผมก็ไปเติมแพ็คมาแล้วนะครับ ไปเติมนี่มาเติมอะไรวันนี้เติมของขาวลูกบาศก์แล้วก็เติมเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ของแคนดี้แม่มดเนี่ยเติมไปจัดเต็มโควต้าเลยนะครับห้าแพ็คแล้วก็เติมสัตว์เลี้ยงไปหนึ่งแพ็คตามจริงอย่างที่ผมบอกไปว่าเออมันเล่นเอาปลดเอาก็ได้แต่แพ็คอะครับแพ็คมันได้สัตว์เลี้ยงมาเนี่ยซื้อครั้งแรกได้หนึ่งอันผมว่าเออซื้อครั้งแรกก็ดีนะเอาโบนัส <laughs> มันได้สัตว์เลี้ยงมารวมทั้งหมดแปดเศษเท่ากับว่าผมประหยัด point แรกไปน่าจะประมาณ สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าพัน เลยอะไรเงี้ยนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพัน เออก็ประหยัดไปเยอะดีผมก็เลยซื้อสักหนึ่งแพ็คละกันประหยัด point ไว้เพราะว่า ไม่รู้สิลางสังหรณ์ผมเนี่ยเดี๋ยวถ้า Dragon Legendary มาเนี่ยเดี๋ยว point ผมไม่พอมันจะชิบหายเอานะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาจากแลกสัตว์เลี้ยงก่อนเลยนะครับแต่ย้ำอีกทีนึงว่าเออถ้าใครจะ save เงินแบบเออ save เงินเนี่ยก็คือถ้ามี point เยอะนะ point ตรงนี้เยอะก็คือเล่นปลดล็อกเอาแล้วก็ไม่ต้องซื้อแพ็คสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่คือผม save point นะครับ save point save เวลาก็ซื้อหนึ่งแพ็คนะครับเพราะว่ามันได้สัตว์เลี้ยงแถมมาผมยังไม่ได้รับเลยอ่ะเดี๋ยวไปรับก่อนนี่นี่นี่นะครับอันนี้คือเป็นโบนัสจากที่ผมซื้อแพ็ค candy วิเศษนะครับมันจะได้วัตถุดิบตี candy มา ผมซื้อครบโควต้าเลยนะครับห้าแพ็คก็คือได้เลเวลห้าเลย ซื้อกับผมเติมกับร้าน Cookie Land Shop นะครับก็ประหยัดไปได้หลายร้อยเลยนะครับผมหมายถึงว่าถ้าเทียบกับเติมเองอะไรเงี้ยอืมดีดีดีนะครับแล้วก็เออทีมงานคุกกี้รันเนี่ยฝากฝากผมมาประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมนี่ กิจกรรมสงกรานต์นะครับผมนะให้ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือถ่ายตัวเองโดนสาดน้ำอะไรนี่แหละห้าวิสามารถไปอ่านรายละเอียดในกิจกรรมได้รางวัลเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับพวกคริสตัลในเกมนี้แล้วก็ได้หนังสือ art book ครับที่ผมเคยทำเอ่อของ Cookie Run Kingdom อ่ะโหเซตนั้นเป็นพันเลยนะพันกว่าบาทอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับแล้วไม่ต้องกลัวถ่ายคลิปเนี่ยเออเขาไม่ได้เอาลง YouTube นะครับไม่รู้จะลงไหมแต่คือเขาส่งให้ทีมงานดูมีแค่ทีมงานเห็นไม่รู้เขาจะคลิปไปทำอะไรต่อยังไงบ้างนะครับผมอ่าลองร่วมสนุกดูไม่ยากไม่ยากนะครับมาพูดถึงอ่ะพูดถึงแม่มดกันเลยดีกว่าแม่มดเราพร้อมแล้วนะครับตี candy กันก่อนเลยนะครับย้ำอีกทีนึงว่าวัตถุดิบ candy กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยปลดล็อกหรือแลกเอาจากหมวดใหม่ได้นะครับแต่คือมันไม่ได้ปลดล็อกแบบว่าได้ยันเลเวลเต็มเลยนะมันก็แค่ปลดล็อกแค่เอามาใช้ก่อนอะไรพวกนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าครบทุกอย่างอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่สองแล้วแล้วก็ candy วิเศษของคุกกี้ระดับ Legendary ทุกตัวจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือไม่ต้องลุ้นนะครับว่าจะไม่ติดนะครับติดแน่นะครับ นี่ฟึบเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยมา แล้วก็มีพร candy พิเศษอะไรที่น่าสนใจบ้างมีเพิ่มคะแนนเยลลี่ธรรมดามีทุกชนิดเยลลี่ทุกชนิดแล้วก็ทำลายสิ่งขวางนะครับอ่ะผมตีเอาสีรุ้งอะไรก็ได้ก่อนนะครับมาใช้แก้ขัดเหมือนเดิมครับ สีม่วงต้องสีรุ้งดินะครับเออโอ้มีทั้งหมดเหรอมีทั้งหมดนี่ยังพอโอเคนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงผมซื้อไปหนึ่งแพ็ค สัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาตรงๆผมยังไม่ได้ดูว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเรียกว่าทดลองดูกันสดๆตอนนี้ผมมีผมซื้อไปหนึ่งแพ็คก็คือได้เลเวลสาม สองทับสิบเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราใช้ point แลกเอาหมดเลยนะครับนี่ได้ skin ยินโอ้ skin แม่มดด้วยเหรอ โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเราแลกสัตว์เลี้ยงกันก่อน แลกเต็ม max เลยครับ ได้ max ที่เท่าไหร่นะครับถ้าผมซื้อหนึ่งแพ็คเนี่ยแล้วผมจะแลกยัน max เลยผมใช้ point ทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน เพราะว่าผมต้องเผื่อไว้สำหรับ Dragon Legendary ที่ถ้ามาในอนาคตก็ใช้ point ประมาณแสนห้าแสนหกอะไรพวกนั้นนะครับเออ นี่โอเคนะครับช่วงนี้ก็จะรวยลูกบาศก์นะครับ <laughs> มาอัพต่ออัพต่อ สัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้มัน สามสิบเก้าจุดสิบเก้าจุดสอง แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ ฟึบ มีอ่ามีระดับสี่แล้วก็เปอร์เซ็นต์เลือดเปลี่ยนนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อ่า cooldown เท่าเดิมโอเคนะครับ นี่ครับเรียบร้อยมาดู combo โบนัสกันนะครับ combo โบนัสสำหรับเจ้าตัวคุกกี้แม่มดแล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ Dark Magic เจ็ดหมื่นห้าพันอ่าเดี๋ยวผมขอลองเล่นตาแรกแบบยังไม่อ่าน skill ก่อนเดี๋ยวเราจบตาเรามาอ่าน skill ผมอยากรู้ว่าเออมันอะไรยังไงเดี๋ยวเรา test ใน Cookie Challenge แล้วกันเห็นมี Cookie Challenge เนี่ยไม่รู้มีอะไรแจกเออหน้าที่ผม ควรจะมาดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรแจกนะครับ โอเคไม่มีเกี่ยวกับรีก็คือซื้อให้เลเวลเต็มแล้วมาเล่นก่อนก็ได้ก็ไม่เสียหายอะไรได้วัตถุดิบ ทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็ quest ยิบย่อยนี่มีแจกอะไรบ้างเนี่ยไม่มีแจกวัตถุดิบนะเออแต่ผมว่าในนี้น่าจะมีโอกาส drop วัตถุดิบนะครับไม่แน่ใจนะ แล้วก็เขาใช้อะไรกัน top top อ่ะอ๋อใช้เป็นทำแต้มหมดเลยนะ แล้วก็อ่ะจัดทำแต้มด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะผมเอากระโดดออกแล้วกันเล่นเล่นง่ายไว้ก่อนนะครับ go จะแสดงความมืดและขอบเขตจ้านะครับโอ้โห นี่มีการเรียกร่างอวตารด้วยเรียกว่า stand <laughs> มีการเรียกร่าง stand ด้วยนะครับเนี่ยเออแต่เท่นะโคตรจ้าบเลยว่ะนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับสัตว์เลี้ยงนี่ออกไปแล้วสัตว์เลี้ยงยิง beam ตูมกลายเป็นโกโก้คันช์โอ้โคตรเท่เลยนะครับอุ้ยจ้าบว่ะจ้าบว่ะผมเคยบ่นนะครับว่าเออมันมีตัวอะไรว่าเยติมั้งที่ตอนมาเป็นบอสเกมแม่งยิงแสงอะไรโคตรเท่เลย ตัวอะไรไม่รู้เอออยากให้มันมีสัตว์เลี้ยงยิงแสงมากเออตัวนี้มาแล้วว่ะมาว่ะมาว่ะไอ้เฮียโคตรเท่เลยว่ะโอ้ผมรู้สึกคุ้มกับเงินมากเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฟู นี่สัตว์เลี้ยงยิง beam ยิง beam ตูมโกโก้คันช์ <laughs> โอ้สัตว์นี้มัน skill มันสะใจดีว่ะเออสะใจดีสะใจดีนะครับ โหแต่คุกกี้เลื่อนรถช้าเล่นกับแม่มดนี่คือโคตรโหดเลยนะ และแบบว่าเล่นกับผัดสองก็ดีนะเลื่อนรถช้าคือมันอึดสองผัดเลยนะครับ ไหนแม่มดนี่แม่มดตอน skill ก็ยังเพิ่มเลือดอยู่นะครับแต่ตามที่เกมเขาเขียนไว้เลยว่าเลือดเขาจะเพิ่มน้อยลงจากเดิมสมมติปกติอาจจะเพิ่มมาสี่สิบหน่วยก็เป็นเพิ่มเป็นสามสิบแปดหน่วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> ลดมานิดหนึ่งอันนั้นคือผมสมมติตัวเลขนะไม่รู้ว่าตัวเลขจริงๆมันเท่าไหร่ คือ bullet time แล้วนะครับเออว่ะ แหมแล้วพอใส่ skill เออผมต้องลองแบบเวอร์ชันปกติก่อนดิ เพราะว่านี้ผมเล่นแบบใส่ skin เลยนะเดี๋ยวเราลองถอด skin แล้วไปเล่นในชิงถ้วยขำๆแบบใช้ skill ทีสองทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้เซตทำแต้มว่าเจ้าตัวเนี้ยใน M-Land ต้องใช้อะไรบ้างนะครับใครเจอคลิปเซตทำแต้มเจ้าตัวนี้แปะมาได้เลยนะผมจะลองลองให้หมดเลยนะครับลองเรียกว่าเสียไปแพงต้องเล่นได้คุ้มอ่าเสียไปแพงต้องอัพคลิปให้คุ้ม <laughs> อ๋อเมื่อกี้เราโดดบนไม่ได้เจ้าตัวเยลลี่หมีน้ำแข็งนะครับ ไปนะครับ นี่นะตามจริงเราเล่นประมาณนี้ขำๆก็ได้นะมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับเพราะเราไม่ได้ต้องการวัตถุดิบอะไรจากนี้นะครับ อ๋อโอเคโอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพอจากในนี้ดีกว่า เพราะว่าในนี้มันไม่มีวัตถุดิบแจกฟรีนะ จะไม่เสียเวลาเล่นนะครับ อ่ะอย่ามาดูกันว่าตัวอะไรทำอะไร อ่ะมาดูคุกกี้กันก่อนนะครับ คุกกี้น่าจะเหมือนเดิม candy ผมยังไม่ได้อ่านเลย candy วิเศษอ่านหน่อยแล้วกัน จะมีแม่มดเค้กอ่ะแสดงว่า stand เนี่ยเป็นของ candy วิเศษเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ขอดูอีกรอบนึงนี่ขอขอขอ test ก่อนอีกทีนึง โอ้ stand เฟี้ยวว่ะ ชอบเลยอ่ะ นี่ stand นี่เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะแบบนี้ เฮ้ยแม่มดมึงจะซีมันจะเยอะเกินไปเนี่ยมันมี stand โผล่มาเนี่ยโหโคตรเท่เลยว่ะ แล้วพอเราใส่ skin อ่ะเออ stand มันเปลี่ยนตาม skin เราด้วยนะ เออมามามา stand คือเหมือนแบบรูปแบบมันเขาตัว backup เราอะนะครับเออเรียกง่ายๆอ่ะอ่าน candy วิเศษกัน จะมีแม่มดเค้กคอยตามอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงเวลาที่กำหนดแม่มดเค้กก็จะใช้หอกทำลายสิ่งกีดขวางและผลิตเยลลี่ Dark Magic อำมหิต Dark Magic อำมหิตนะครับ ยิ่งเราตี candy level สูงเนี่ยคะแนนเยลลี่ Dark Magic อำมหิตก็จะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งเยลลี่ Dark Magic อำมหิตนี้น่าจะคนละตัว combo bonus combo bonus น่าจะนับเฉพาะของคุกกี้ อ๋อคุกกี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ มาอ่านสัตว์เลี้ยงกัน พลังชีวิตจะลดช้าลงในเวลาปกติ อ่า ก็คือไอพลังชีวิตลดช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น passive ติดตัวอยู่แล้ว ถ้าเราหยิบเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาเล่นนะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดจะยิงเลเซอร์แห่งความมืด เลเซอร์แห่งความมืดจะทำลายสิ่งขวางด้านหน้า และจะได้รับคะแนนนะโอเคนะครับ พลังชีวิตจะลด อ๋อ ยิ่งอัพเลเวลสูงเนี่ยพลังงานชีวิตก็จะลดช้าลง แล้วก็ cooldown เท่าเดิม สิบเก้าจุดสอง แต่แต้มที่ได้จากเลเซอร์ก็จะสูงขึ้น โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดแล้วก็เล่นแบบไม่ใส่ skin ดูนะ ว่ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นะอันนี้คือแบบตัวเปล่าๆเลยนะ ตัวเปล่าเลย โอ้โห เออ ก็เท่อยู่นะ เออ เท่อยู่ ไหนดูดิ อ่า แต้ม skill เล็กเนี่ยประมาณเจ็ดล้านนะครับ ผมอยากรู้ว่าสมมติแต้ม skill ชุดหนึ่งใหญ่ๆเลยอ่ะ พอหลอดเล็กเต็มปุ๊บ แล้วก็ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง ไอตัว stand เราก็จะปักหอกไปทีหนึ่ง ปักหอกก็จะมี Dark Magic อำมหิตนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าก่อนที่มันจะใช้ skill ใหญ่ทีหนึ่งแต้มมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อุ้ย โอ้โห ร่วงเลย อ๋อ โอเค โอเค นะครับ ตอนร่วงเนี่ย stand มันหายนะ โอ้ ก่อนจะใช้ skill ทีนึงก็แต้มมันห้าสิบล้านนะครับ ตัวนี้ผมดูแล้วเป็นเซตที่โคตรเยอะเลยนะ และเสลียงมาดีเยอะมาก ผมเคยเห็นคนพิมพ์ในกลุ่มคุกกี้รันอยู่นะครับว่าเออซึ่งตัวนี้มีสิทธิ์ที่ว่าพอมันอัปเดตแล้วอ่ะ แล้วพอสัตว์เลี้ยงมันเป็นเลื่อนรถช้าอะไรพวกนั้นอ่ะ พอมันเล่นจริงมันอาจจะวิ่งไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อืม มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ นี่นี่เนี่ย คือไอ้เรื่องความอึดมันอึดแน่นะครับ โหสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาขนาดเนี้ย แต่เรื่องแต้มเดี๋ยวสิ อย่างตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ อืม โอเค โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองใส่ skin มาเล่นดูแล้วกันนะครับ skin มันเพิ่มอะไรวะเนี่ย น่าจะเพิ่มคะแนนเยลลี่ Dark Magic นะครับ skin skin เพิ่มคะแนนเยลลี่ Dark Magic พันห้านะครับ รวมกับ combo bonus ก็คือ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูแบบ pure ๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าเราใส่ skin เนี่ย ไอตัว stand เราก็จะมีใหม่ด้วยโอ้โหแต่อลังการมากเลยนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ อันนี้เราดูในด่านนี้เลยนะครับ ดูในชิงถ้วยเลยมันจะได้ชัดๆว่ามันประมาณไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อ่า ยิงขึ้นลำแสงแล้วก็โอ้ ปักที่หัวเหมือนจะยิงแล้วก็หอกแทงอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ นี่นะครับ อืม ถ้าที่ดูตัวนี้น่าจะเป็นสายแบบว่าสายแต้มช้านะ เออ แต้มมันไม่ได้มาเร็วมากนะ อืม นี่นี่นี่นะครับ โอ้เท่นะ ผมชอบนะ อลังการดีอ่ะสัตว์เลี้ยงก็อลังการสมกับเป็น Legendary <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้ถ้าเจอเซตทำแต้มเจ้าตัวแม่มดอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแปะทีนึงส่วนหลายคนถามแบบ เอ้ย แล้วเจ้าตัวนี้น่าปั้นไหมเออผมตอบแบบว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้เล่นทำแต้มโดยปกติแล้วครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต Legendary Legendary โกงเสมอนะครับ อันนี้คืออยู่เหนือทุกตรรกะอยู่เหนือทุกเหตุผล ทุก patch ทุก patch ในอดีตเนี่ยในอดีตนะครับ เวลา Legendary มาไม่ว่าจะเป็นตัวเดิมอัพใหม่ตัวใหม่มาตัวตัวเดิมปรับ skill มันโหดทุก patch นะครับ อย่าใช้ว่าโหด ใช้ว่าโหดไม่พอใช้ว่าที่หนึ่งดีกว่าใช้ว่าที่หนึ่งเลยนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าไอ้คำว่าที่หนึ่งของมันเนี่ยแต้มมันจะเวอร์ขนาดไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูใช้ทำแต้มใครเจอมาแปะมาได้เต็มที่เลยนะครับ ใต้คลิปนี้แปะแปะแปะกันมานะ โอเค ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ